สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดแล้วครับคุณผู้ชมมีแต่ของสวยๆอลังการทั้งนั้นเลย วันนี้มีแต่ งานกองานยิ่งใหญ่นะครับนะมีแต่งานคัดๆทั้งนั้นเลย อยากได้อะไรนะครับ อยากสะสมอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับขอบอกว่าราคาก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับคุณผู้ชม รายการแรกอันนี้ก็จะเป็นสายน้ำผึ้งลาวนะครับ เป็นไม้เลี้ยงแล้ว กระถางนี้น่าจะ 3 ปีนะคุณผู้ชม สีดอกค่อนข้างสวยนะครับ สายน้ำผึ้งลาวมันจะเป็นสีม่วง ตัดกับสีเหลืองค่อนข้างสวย มันจะไม่เหมือนสายน้ำผึ้งไทย น้ำผึ้งไทยจะสีออกจางๆนิดนึงนะครับนะแต่น้ำผึ้งลาวนี่ก็คือที่สุดของสายน้ำผึ้งนะครับเนาะสีสวยสีหวานเป็นน้ำผึ้งลาวนะครับนะรายการถัดไปอันนี้เป็นสายหลวงชมพูเซมิไต้หวันนะครับนะอันนี้เป็นไม้จากเมืองนอกนะครับคุณผู้ชมนะอันนี้ก็เลี้ยงมานานแล้วแหละคุณผู้ชมแตกหน่อสมบูรณ์นะครับนะแล้วก็จะ ยาวอีกเยอะเลยนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงหน้าฝนนะคุณผู้ชมเอาไปรดน้ำนะครับเนาะเอาไปบำรุงปุ๋ยต่อนะครับนะสายเขาก็จะยาวพอใกล้สิ้นปีแล้วก็งดน้ำเลยนะครับให้ใบเขาร่วงแล้วก็จะออกดอก กระถางนี้ก็หายากเหมือนกันเป็นเข็มเหลืองนะครับเป็นเข็มเหลืองแม่ฮ่องสอน นะครับเป็นเข็มเหลืองตัวแม่ฮ่องสอนก็เป็นตัวหายากอีกตัวหนึ่งจะไม่เหมือนเข็มเหลืองที่ ดอกสีแดงนะครับเนาะอันนี้มันจะคนละตัวกันนะอันนี้ก็หายากนานๆจะได้มาที รายการถัดไปก็สวยมากคุณผู้ชมแตกหน่อสมบูรณ์เอาไปแขวนสวยๆได้เลยนะประดับบ้านนะครับนะแบบนี้นะเอาไปแขวนประดับบ้านได้เลยเป็นกล้วยไม้ป่านะคุณผู้ชมไม่ใช่กล้วยไม้ที่แบบว่ามีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะนี่เป็นกอสวยแล้วเป็นเอื้องคำกิ่วชมพูด้วยนะครับไม่หนำซ้ำตาดำอีกต่างหากกอนี้สวยงามหายากดอกสีสวยนะครับดอกสีเข้มนะครับเนาะเป็นไม้เลี้ยงแล้วใส่กระถางพร้อมแขวนประดับบ้านนะครับนะรายการถัดไปอลังการสุดๆคุณผู้ชมสายโอโนเผือกอันนี้เผือกนะครับนะขาวทั้งดอกเวลาออกดอกนี่คือหอมมากคุณผู้ชมหอมแบบ ตลบอบอวนไปทั่วสวนเลยอันนี้ปลูกใส่กระถางตะแคงแล้วนะครับเนาะแตกหน่อสมบูรณ์คุณผู้ชมสายเขาจะยาวอีกเยอะเลยนะเอาไปบำรุงใส่ปุ๋ยแขวนในที่อากาศถ่ายเทนะครับเนาะได้รับแสงแดดบ้างนะครับเนาะแต่อย่าตากแดดจัดนะคุณผู้ชมพวกนี้เขาจะไม่ชอบใบเขาก็จะไหม้เอื้องสายถ้าดอกไม่ออกมีแต่ใบก็สวยแล้วนะครับนะ เป็นกอใหญ่นะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเข็มขาวลิ้นม่วงครับ อันนี้เป็นแบบว่ากอแบบบรรพบุรุษน่าจะ 4-5 ปีนะที่เลี้ยงมาคุณผู้ชม ดูรากโขดอยู่ในกระถางไม้สัก 8 นิ้ว ต้นใหญ่หนาเป็นหวีๆเลยนะครับ ใบไม่ยอมร่วงเลยคุณผู้ชม คือเลี้ยงแบบว่า พงบประงมอย่างดีอ่ะคุณผู้ชม และเวลาคุณผู้ชมซื้อแบบไม้กำไปปลูกกว่าจะฟื้นได้ขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับคุณผู้ชมเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเลี้ยงแล้วสวยแล้วเอาไปแขวนนะครับ ตามชายคาบ้าน ตามโรงเรือนนะครับ ตามโรงรถนี่โอ้โหคลาสสิกสุดๆคุณผู้ชม เป็นกล้วยไม้ป่าพันธุ์แท้หายากนะครับนะ ไม้เลี้ยงแบบนี้ปกติก็จะไม่ค่อยเอามาขายคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีของก็เลย เอาออกมาขายเงินก็ไม่มีด้วยนะครับเนาะก็เลยต้องเอามาขาย <laughs> รายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้เป็น จำปาน่านกอนะครับ ดูแตกหน่อพรึบพรับเลยทีเดียว เป็นจำปาน่านของประเทศพม่านะครับเนาะรายการถัดไปคุณผู้ชม จะล่วงรายการถัดไปอันนี้เป็นเขากวางอ่อนครับคุณผู้ชมดูรากกระถางนี้น่าจะ7 ปี 6 ปีได้คุณผู้ชมอยู่ในนี้นะครับเนาะดูรากโขดแบบว่าแตกเขาแตกหนอแตกดอกนะครับเนาะเขากวางอ่อนก็อยู่กล้วยไม้ในสกุลฟาแรนนะครับเนาะเป็นฟาแรนพวกนี้จะตากแดดมากไม่ได้นะครับเนาะใบเขาก็จะไหม้คุณผู้ชม อันนี้ก็อลังการสุดมัจฉานุครับมัจฉานุกอใหญ่เวอร์ แตกหน่อเวอร์ อันนี้กระถาง 10 นิ้วนะไม้สัก 10 นิ้วคุณผู้ชมลองเอาไปไว้ไม้บรรทัดมาวัดดูแล้วก็เทียบดูนะครับว่ากอใหญ่ขนาดไหน ถ่ายวิดีโอมันอาจจะไม่ใหญ่มากนะคุณผู้ชม แต่ของจริงคือใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะครับเนาะเป็นมัจฉานุนะครับกลีบจะออกชมพูนิดนึง รายการถัดไปอันนี้คือโอ้โหใบเตยนะครับนะ <laughs> เป็นรองเท้านาลีเหลืองเลยนะครับคุณผู้ชมเลี้ยงใส่กระถาง กระถางต้นไม้ 12 นิ้วเต็มหน่อเต็มกระถางออกดอกทีหลายช่อนะครับ กระถางนี้เป็นเอื้องคำกิ่วชมพูนะครับ ก็มีตาดำติดมานิดหน่อยนะครับ อันนี้นะก็จะกระถางเล็กมี 3 หน่อ มาฝั่งนี้บ้างคุณผู้ชมจะออกดอกแล้วนะ ช้างงาเดียว อันนี้เป็นลิ้นสีม่วงนะครับนะสีม่วงก็หายากนะลิ้นมันนะครับนะใกล้จะออกดอกแล้วนะครับนะถ้าลำเขายาวออกมาสุดดอกเขาก็จะออกตรงส่วนปลายนี้นะครับเนาะพอออกดอกเสร็จใบเขาก็จะร่วงก็จะเหลือแต่กิ่ง กระถางนี้ก็สวยนะครับมี2กระถางแบบแน่นๆใหญ่ๆเลย รายการถัดไปอันนี้ก็เป็นของ Rare Item นะครับ เป็นเหลืองจันทร์ผสมกับตอติเลนะครับ สวยมากคุณผู้ชมดอกสวยมาก อันนี้คือเลี้ยงมาหลายปีเหมือนกันกว่าจะแตกหน่อแตกกอนะครับ ฟื้นอยู่ทรงนะครับเนาะเอาไปแขวนแบบนี้ก็จะสวยขึ้นและก็สายยาวขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้ลูกค้าไปหาซื้อในงานประกวดรักเหลืองจันทร์ก็ไม่มีเด็ดขาด มีแต่โชว์นะครับนะ มีแต่โชว์ วันนี้เอามาแบ่งจำหน่ายไว้แล้ว อยากสะสมนะครับ อยากมีไว้ประดับบารมีก็จัดไป อันนี้เป็นดอนมาลีนะครับ ดอนมาลี ดอนมาลี ดอนมาลีดอกสีส้มส้มเข้มเข้มนะครับ กระถางนี้นะ กระถางนี้ก็สวยงามมาก แปรงสีฟันเผือกครับคุณผู้ชม เผือกก็คือจะขาวทั้งดอกแล้วก็จะมีเท่าเกสรข้างในเป็นสีเหลืองนะครับเนาะนี่กระถางใหญ่ยาวนะครับลำยาวนะคุณผู้ชม อันนี้เอาไปแขวนแบบแดดๆนิดนึง แปรงสีฟันเลี้ยงง่ายนะครับ เวลาออกดอกเขาจะทิ้งใบแห้งๆ ยิ่งออกดอกดก วันนี้มีแต่ของสวยๆ งามๆ คุณผู้ชมสนใจอะไร อยากได้อะไรไว้ประดับบารมีก็ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทร 0882721656 นะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้ามีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ